ใครที่ติดขัดเรื่องอะไรนะคะ แก้ดวงตก แก้ชีวิตที่ติดขัด เห็นผลเร็วมาก ฤกษ์ดีวันแรงมากๆ ให้ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ค่ะ วิบากกรรมใดก็ตามที่ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้พบเจอความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบันนี้ ข้าขออโหสิกรรมกับทุกดวงจิตในทุกภพทุกชาติ และขอถอนคำสาปแช่งทั้งหลาย คำอธิษฐานที่เกิดจากจิตอกุศล มนตราไสยเวท พิธีกรรมอาเพศต่างๆ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี จงหมดสิ้นหลุดพ้นจากพันธนาการนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอถวายจิตแห่งอภัยทานนี้ให้แก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการหลุดพ้นทั้งสิ้นจากบ่วงกรรมทั้งปวง และเข้าสู่นิพพานในชาตินี้ภพนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ เป็นวันที่ดีมากๆนะคะ เป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อว่าวิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอขมากรรม สำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดมากๆ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ เหมือนมีอะไรมาขัดโชคลาภ ราวกับกำบังไม่ให้บรรลุผลในสิ่งที่ปรารถนา ให้เข้าร่วมพิธีนี้นะคะ พระอาจารย์ทำให้ พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก พระอาจารย์เมตตามาก ใครที่มาไม่ได้ สามารถส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เพื่อขอขมากรรมแก้ดวงตกออนไลน์ สวดขอขมากรรมกลางแจ้งนะคะ สามารถที่จะทักแอดมิน ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้กับแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ เราเอาเข้าพิธีนี้อาจารย์ทำให้ อย่าลืมแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ ต้องได้เอาชื่อตัวเองเข้าร่วมพิธีสักครั้งค่ะ สาธุ